สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับแล้วก็ Facebook ด้วยนะฮะวันนี้นะแจ็คจะมาตอบคำถามนะครับว่าแจ็คใช้อะไรนะครับถึงหน้าใสไร้สิวแบบนี้นะฮะลองดูกันได้นะครับ อันนี้อะไรเครื่องสำอางนะฮะ นี่คือหน้าเบ้าหน้าเดิมนะดูลูกตานะครับเบ้าดำปีนะฮะ <laughs> เพราะว่านี่เป็นผลของการทำจมูกนะครับที่มันไม่ติดนะมันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะเส้นประสาทมันเยอะโอเคเรากลับมาเรื่องเดิมนะครับ ตัว ผลิตภัณฑ์นะที่จะใช้นะครับก็จะชื่อว่า Hope Skin Care for Men นะครับ ก็จะมีทั้งหมด4ตัวตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับชื่อว่าHope Skin Care for Men นะครับนี่เป็นตัว Day Cream นะฮะ Day Cream เนี่ย มันจะมีส่วนผสมของเบอร์รี่ทั้ง7ชนิดนะครับวิตามินซีเข้มข้นแล้วก็สารกันแดด นะครับเป็นตัวครีมกันแดดนั่นเองนะครับจะทำให้คือปกป้องหน้าเราจากรังสี UV นะครับทั้ง UVA และ UVB นะครับแล้วก็จะทำให้หน้าเรากระจ่างใสนะครับขาวขึ้นนะอย่างเป็นธรรมชาตินะครับถ้าเกิดใครที่ทาแต่หน้าเราไม่ทาคอนะครับ เวลา1เดือนผ่านไปคุณจะเห็นเลยว่าหน้าคุณขาวขึ้นแต่คอยังดำเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับจะเป็น Night Cream นะครับ Night Cream ก็ไม่ต่างจาก Day Cream มากแต่ว่า จะเป็นเหมือน คุณสมบัติมันจะต่างกันนิดหน่อยคือตัวนี้ตัว Night Cream เนี่ย มันจะช่วยให้ ลด การเกิดกระนะครับกระฝ้าหรือจุดด่างดำแล้วก็ลดจุดด่างดำนะครับอย่างผู้ชายนะครับอาจจะบอกว่าเฮ้ยผู้ชายจะมีฝ้าเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่า ผลวิจัยก็ออกมาแล้วนะครับว่าผู้ชายก็เกิดฝ้าได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดในช่วงของวัยรุ่นเนี่ยคือเราจะไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันจะก่อตัวอยู่ใต้เซลล์ผิวของเรานะครับ คือมันจะเห็นผลช่วงแบบว่าเริ่มมีอายุอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับที่จะใช้ก็จะเป็นนี่นะครับเป็น เจลล้างหน้ามังคุดนะครับเป็นเจลล้างหน้ามังคุดสีมันจะออกชมพูชมพู ม่วงๆนิดๆนะครับ อ่อนๆนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะช่วยลดการเกิดสิวนะครับสิวเสี้ยนสิวอักเสบอะไรเงี้ยคือ เอาง่ายๆคือนางจะเคลียร์บนใบหน้าเราแบบว่าไม่พยายามไม่ให้มีสิวผุดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่แจ็คบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่าตัวนี้ คล้ายๆกับคือแพ็กเกจมันจะคล้ายๆกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มละลายหัวสิวเพราะว่าแจ็คเป็นคนไม่ค่อยมีสิวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้3ตัวแรกเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีสิวอยู่แล้วอะครับแต่ถ้าเกิดวันไหนนะครับที่เกิดผิดพลาดเนาะเราไปทำงานมาหรือว่าไปดื่มมาอะไรเงี้ยแล้ว ไม่ไหวเมานอนก่อนอะไรอย่างงี้แล้วตื่นเช้ามาสิวผุดขึ้นมา ตัวนี้ช่วยได้ครับ นะครับเพราะว่า หยดง่ายๆเลยวิธีใช้นะครับแค่หยดไว้ หยดไว้ประมาณ 1-2 หยดนะครับ 5-10 นาที แล้วก็ล้างออกปกติ แต่สำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายนะครับ ผิวแพ้ง่ายเนี่ย แนะนำให้หยดไว้ทิ้งไว้แค่ 1-5 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ล้างออกเลย ถ้าเกิดไม่มั่นใจ 2 นาทีล้างเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะกัดนะครับ กัดหัวสิว กัดสิวอักเสบอะไรเงี้ย ให้แบบว่าหลุดหัวหลุดไปแล้วคือแบบว่าเคลือบไว้ไม่ให้ขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยครับ ก็ทำไมนะครับ อาจจะใช้ทั้งหมด 4 ตัวนี้นะครับ มาเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนนิดๆแล้วนะครับ ซื้อมาแล้วก็คือแบบว่า มันค่อนข้างโอเคนะ มันโอเคมากเลย เพราะว่ามันทำให้เราเห็นน่ะ เพราะว่าแบบสิวก็ไม่มีนะจากที่เห็นเนี่ย หนังหน้าก็เป็นอย่างเงี้ยครับ สิวก็ไม่ค่อยมี ไม่มีเลยดีกว่านะครับ จะมีปัญหาสิวเสี้ยนนิดหน่อย เพราะว่าคือมันก็เพิ่งเริ่มใช้มาแค่เดือนเดียวนะครับ มันอาจจะยังไม่ได้เห็นผลอะไรแบบ แน่นอนมากมาย เพราะว่าของพวกนี้นะครับ มันจะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ การบำรุงไม่ใช่แบบ มันก็เหมือนการศัลยกรรมอะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะครับ มันต้องใช้เวลา มันเป็นผลระยะยาวนะครับ แล้วก็ทำไมแจ็คถึงต้องมาบอกนะครับ เพราะว่าก็มาตอบคำถามด้วยนะครับ แล้วก็คือเรามีอะไรดีๆ แล้วก็สมควรจะแบ่งปันให้คนอื่นได้รู้นะครับ เพราะอย่างผู้ชายสมัยนี้นะครับ มันแข่งกันดูดีครับ มันค่อนข้างที่จะแบบไฟท์กันมากเลยนะครับ เรื่องดูดี เรื่อง หน้าเนียน เรื่องแบบ หล่อสวยอะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างที่จะแข่งขันกันมากๆ โดยเฉพาะแบบสายงานอาชีพแบบของแจ็คนะครับ ก็คือจะทำงานพวกงานอีเวนต์ใช่ไหม มันก็จะมี ปัญหาแบบนี้ คือถ้าเกิด หน้าเหี้ยนี่คือเขาไม่เอาเลยนะ คือ แอนตี้แหละ คือเขาไม่สนใจเลย แต่ถ้าเกิดเราไปถึงกองแล้วแบบเป๊ะๆ ไปถึงงานเป๊ะๆอะไรเงี้ย คือทุกคนก็จะว่าเราไม่ได้ ถูกไหม ถ้าเกิดไม่พูดถึงสายงานอาชีพของแจ็คนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงสายงานอาชีพอื่น เวลาเราไปสมัครงานถูกไหม เราไปสมัครงาน ถ้าเกิดมีตัวเลือก 2 ตัวเลือก ในตอนนั้น คือมีเรา กับอีกคนนึง คือถ้าเราหน้าดี แต่คนนึงหน้าเหี้ย แต่ ประสบการณ์การทำงานหรือว่าคุณสมบัติเราเหมือนกันทุกอย่าง แต่เราหน้าดี แต่เขาหน้าเหี้ย คุณ ลองคิดดูว่าเขาจะเลือกใคร เขาต้องเลือกเราอยู่แล้วครับ เพราะว่าสมัยนี้ค่อนข้างที่จำเป็นมากนะครับ ในรูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพ หรือว่าแบบ performance อะไรต่างๆนะครับ มันดูค่อนข้างที่จะแบบว่า เห็นชัดเลย คือไม่ต้องบอกก็รู้มั้ง เพราะว่าสมัยนี้ก็เห็นอยู่อ่ะ คือทุกคนไฟท์กันเรื่อง ดูดีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นเขาคงไม่โฆษณาออกมาโฆษณาอะไรกันเยอะแยะเนาะ โอเค สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อไปเนี่ยที่ไลน์นี้นะฮะ FSUYXX นะครับ แม่ค้านะฮะชื่อฟรอยนะครับ ตอนนี้นะฮะนางไม่ได้แบบมีดีแค่เครื่องสำอางนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้นะครับนางเปิดตัวไปแล้วกับ Detox นะครับสลายไขมันนะครับ ที่แบบว่าลดน้ำหนักได้จริงนะ เพราะว่านางก็ลดเป็น 10 กิโลมาแล้วนะครับ ตัวอย่างรีวิวก็มีนะครับ ตอนนี้บูมที่สุดคือนี่แหละ Detox นะครับ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Detox นะครับลดน้ำหนักหรือว่า จะเป็นเครื่องสำอาง ครีมนะครับ day cream night cream แล้วก็เจลล้างหน้า เซรั่มต่างๆนะครับ ก็ลองถามนางได้นะครับ เพราะว่าราคาถูกด้วย แล้วมันดีนะฮะ ให้ดูอีกทีนะ มันค่อนข้างจะดีเลย ดีมากๆเลยนะครับ โอเค วันนี้นะครับนานแล้วนะ 6 นาทีแล้ว ใครนะฮะที่สนใจก็ติดต่อนางไปแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย